โอเคสวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ahbout Channel นะครับ อันนี้เป็นทริปเชียงใหม่คาวหวาน 3 วัน 2 คืนเนี่ยโอเคนะนี่เรามาคืนแรกนะ เรามาที่พักที่แอล มินมานนะครับ เดี๋ยวห้องเป็นไงเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคเราไปนี่หน้าห้องเขาก็จะมีปุ่มให้ขึ้น status ด้วยนะครับ แล้วก็มีออดให้กดด้วยนะครับผม โอเค ประตูก็จะเป็นคีย์การ์ดติดตีดเข้าไป เป็น digital door lock นี่ก็มีที่เสียบคีย์การ์ด มีปุ่มโชว์เรียกแม่บ้านด้วยนะครับ ก็เตียงเป็น king size นี่ครับ แล้วก็มีทีวีนี่จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้าแล้วก็โรงแรมเล็กกระทัดรัด นี่เป็นอ่างล้างมือ มีไดร์เป่าผม น้ำนี่ก็มีให้2ขวดนะครับ แก้ว2ใบ แล้วก็สบู่ล้างมือ ห้องน้ำก็กระทัดรัดพออยู่ นี่ผ้าเช็ดตัว2ผืนนะครับ ก็เล็กๆกระทัดรัด ชุดชา ตู้เย็นอยู่นี่ ตู้เย็นอยู่ แอบซ่อนอยู่ ตู้เย็นไม่มีอะไรโอเคนะ ถือว่า location ก็ดีนะ ของผมจองพร้อมอาหารเช้า โอเคนะครับ ห้องที่จองที่แอล มินมานนะ เป็น Superior Twin Bedroom นะ แต่ว่าเลือกบอกเขาเป็นแบบเอาแบบเตียงเดี่ยวได้นะ เตียงเดี่ยว King Size ได้นะครับ ผมก็ติ๊กมานะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย 1,300 เอ้ย 1,136 บาท อันนี้จะเป็นราคารวมอาหารเช้าด้วยนะ ต่างกันนิดเดียวนะ ต่างกันหลัก 50-60 นะ ก็เลยเอามาไว้ก่อนนะ เพื่อได้กินก่อนไปไหนนะครับผม อันนี้ก็น่าเสียดายมากนะ จริงๆแผนมีไปร้านบ้านลันไดด้วยนะ ก็ปิดปีใหม่นะ เสียใจเราก็ต้องไปหาร้านใหม่แทนนะครับผม นี่นะครับ ที่พักนี่ตรงนี้นะ อยู่ใกล้ๆกับร้านโดนัทนี่ในร้านมูเนี่ยตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะ ตอนนี้โต๊ะเต็มนะ บ่าย 2นะครับผมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานะ ใกล้ๆกัน เดินมาได้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวค่อยมาพรุ่งนี้ เช้าๆ ถ้าร้านเขาไม่ปิดพรุ่งนี้นะ มาร้านคาวแรกนะครับร้าน ข้าวซอยอิข้าวโซอินะกำลังดังเลยร้านนี้นะเป็น ร้านข้าวซอยสไตล์ญี่ปุ่น เอ้ยไม่ใช่ดิ ร้านข้าวซอยเมืองเมืองนี่แหละนะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะตอนนี้เวลา บ่ายสองครึ่งใช่ไหม
บ่ายสองค่ะ
นี่เวลาบ่ายสองนะวันอังคารนะ วันที่อะไรเนี่ยวันที่5นะก็ถือว่าก็คนเยอะอยู่นะมีประมาณ 7-8 คิวนะรอครึ่งชั่วโมง อันนี้เขาก็จะให้เมนูมาเลือกก่อน นะก็มีของทานเล่นข้าวซอยเส้นสดข้าวซอยผัดแห้ง เพิ่มเติมพิเศษเมนูพิเศษเครื่องดื่ม refill นะครับ ก็มาเลือกก่อนได้รอโต๊ะนะครับหลักๆก็ เฉลี่ยราคาก็อยู่ประมาณ120ประมาณนี้นะครับ มีหอยเชลล์189นะเป็นยังไงก็ ลองติดตามดูกันนะครับผม นี่มีเมนูพิเศษด้วยนะชิมโทบิโกะออสเตรเลียนวากิวอันนี้
ใช่ครับผมจะเป็นเนื้อนำเข้า อันแรกเลยจะเป็น shrimp โทบิโกะคือเป็นข้าวซอยกุ้งสด
ครับผม
แล้วก็จะมีไข่กุ้งฟูโทบิโกะเอามา top ด้านบน
อ๋อ ครับผม
ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเนื้อทาจิมะวากิวผมเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียเลย
ครับผม
จะเป็นเนื้อเราเห็นอ่อนสวยๆเลย เอามา
ครับ
toss ไฟให้เหมือนกับใบพายแต่คุณภาพเนื้อดีกว่า
อ๋อ ครับแล้วต้องติ๊กต่างตรงไหนนะครับ
นี่เลยช่องเมนูพิเศษฮะ
ที่จอดรถเขาก็มีนะตรงไป50 เมตรนะ จะเป็นข้าวซอย เส้นสดเนื้อใบพายนะครับเครื่องเคียงไม่พอก็เขาบอกว่าเติมได้นะไม่รู้ว่ารวมเส้นกรอบหรือเปล่า อันนี้จะเป็น ตัวเนื้อตุ๋นนะครับ อันนี้จะเป็นแบบข้าวซอยปกตินะมันจะมีแบบ ผัดแห้งด้วยนะครับผม นี่มีเนื้อกะทิด้วยให้ราดเพิ่มนะนี่ราดแล้ว เฮ้ย กิมมิกนี่เหลือเกิน นี่เกี๊ยวนึ่งโซอินะครับนะเขาบอกว่าให้สั่งนะแนะนำให้สั่งคนขายหน้าร้านนี่ก็ขายเก่งเหลือเกินนะ ขายเก่ง มากนะโดนตกไปหลายเมนูเหมือนกัน มาเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ช้อนนี่ก็ยังเป็นปลา อร่อยนะเข้มข้นเข้มข้น เข้มข้นเลยแหละ เนี่ยผมเป็นเนื้อใบพาย โอ้นุ่มๆเด้งๆนะไม่เหนียวนะดี มา แต่ว่าไม่ได้ลายมากเพราะว่ามันเป็นใบพายนะครับ อร่อยเข้มข้นมาก รสชาติค่อนข้างเผ็ดอยู่แล้วนะครับนั้นถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ถ้าใครทานเผ็ดก็ใส่ พริกเผาเพิ่มมาป่ะนี่เขามีพริกเผาให้ด้วย อันนี้เกี๊ยวอีก signature อันหนึ่ง ก็โอเค ก็ได้มันไม่ได้ ว้าวมากซอสเขาก็จะแบบ ซอสโซอิซอสสูตรของเราอ่ะก็จะมีแบบ ใส่ พริกกระเทียมมาให้ด้วยนะครับ ก็เพิ่มความจี๊ดจ๊าด นะก็ โอเคอยู่นะคือว่าไม่ได้ว้าวมากแล้วก็ลองได้นะแต่ข้าวซอยอร่อย นะครับลองดู อันนี้เป็นพุดดิ้งนะครับเป็น มัสคาโปนชีสแล้วก็คาราเมลนี่ฝาเขาก็ มีโลโก้ร้านด้วยนะ นี่เป็นบลูเบอร์รี่นะไม่มีแยมนะสดจริงๆนะบลูเบอร์รี่สดก็เข้าใจว่าเป็นแยมแล้วก็ มีผลบลูเบอร์รี่นะอันนี้ก็คือ เป็นบลูเบอร์รี่ชีสเลยนะครับจริงๆนี่นะ ขนมหวานนะก็แต่ก่อนเขาก็เปลี่ยนทุกวันนะเดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนไม่ไหวนะครับก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นซองตัวนี้แหละ นะครับผม อร่อยอร่อยหวานกำลังดี นะครับ นะไม่หวานมาก แล้วคาราเมลเขาก็ดีนะ คาราเมล ดีเลยแหละบลูเบอร์รี่ชีสพาย กินบลูเบอร์รี่ชีสพายทั้งวันเลยครับ วันก่อนก็กิน อร่อยอร่อย หวานกำลังดีนะเข้ากับบลูเบอร์รี่สดมากไม่ต้องใส่แยมก็ อร่อยได้ นะ ก็ทั้งหมดค่าเสียหายร้านนี้516 บาทนะครับผม โอเคนะก็ถือว่า เป็นร้านที่ดีนะครับนะดีทั้งครบเครื่องเลยทั้งอาหารอร่อยมีกิมมิคบริการนะน้องพนักงาน หน้าร้านผู้ชายนี่ก็คือขายเก่งมากนะถ้าไม่รู้จะสั่งอะไรก็ถามน้องเขาได้นะคือเตรียมมาเลยเตรียมตังค์มาเลยนะรับรอง ได้ซื้อแน่นอนนะขนมก็ดีนะเหมือนจะขนมเหมือนจะเฉยๆนะไม่นะครับนะขนมเขาก็ อร่อยเลยแหละมาตรฐานคาเฟ่เลย นะเดี๋ยวจะไปร้านต่อไปเราจะไปร้าน ของหวานนะไม่รู้ว่า คนจะเยอะหรือเปล่า รอติดตามชมใช่ แล้วก็แต่ก่อนเขาก็จะมีให้เลือกเส้นด้วยนะแต่เนื่องจากคนเยอะเขาก็เลิกแบบให้เลือกเส้นไปให้เลือก เชฟก็จะเลือกเส้นให้เลยนะไม่มีเส้นให้เราเลือกเองละนะครับ ก็นะก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ก็ว่าอยู่ ไม่มีให้เลือกเส้นนะลองมา ตามกันมาได้ ใช่แล้วก็คนในร้านเชฟในร้านก็แนะนำขนมอย่างดีนะแบบกินแล้วก็อร่อยขึ้นอีก 2-3 เท่า <laughs> โอเคลองมา ได้นะครับข้าวโซอินะเผื่อเวลานิดนึงนะเพราะคนเยอะมากนี่ โอเคพร้อมแล้วไป ดูเมนูก่อนนะครับ ร้าน magokoro tea house นะ มีใจให้มัทฉะคนเยอะมาก ตอนนี้ มารับคิว ตอนนี้เวลากี่โมงคุณยิน นี้ได้คิวที่ 24 มีก่อนหน้า 5 คิวนะครับ
บ่าย 3:14
บ่าย 34นะครับ ร้านปิด 6 โมงนะ ก็เมื่อกี้ไปก็ยังมีขนมเหลืออยู่นะ เดี๋ยวมาลองดูกัน อันนี้ก็เป็นร้านชาเขียวชื่อดังอีกร้านหนึ่งนะครับ ขนมเยอะแยะมากมาย นี่ได้รับคิวแล้ว เมนูชาเขียวเยอะมาก
ปกติคือใส่ไซรัปไหมคะของตัวนี้
อ๋อลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะว่าใส่หรือไม่ใส่
อ๋อ เอาอันนี้ไม่ใส่ไซรัปครับผม
ได้ค่ะ
หนูเอาตัวนี้ไม่ใส่ไซรัปเหมือนกันค่ะ แล้วขนมด้วยใช่ไหม
ใช่ ขนมแล้วก็เอา มัทฉะ อะไรเนี่ย คาเฟ่ครับผม โมจิอิจิโกะ โมจิอิจิโกะนี่คือ ไส้อะไรครับผม อันนี้ มันเป็นยังไงครับ
ในตอนนี้จะเป็นสตรอเบอรี่เคี่ยวแล้วก็ครีมวานิลานะคะ
สตรอเบอรี่เคี่ยว
อ๋อ
แล้วก็จะเหลือกลางข้างในตู้เลยนะคะ
ครับผมอันนี้เป็นยูสุ
ใช่ค่ะด้านในจะเป็นยูสุ ยูสุเฟิร์สนะคะแล้วก็จะเป็น honey โย
อ๋ออันนี้ด้วยอันหนึ่งครับผม โอเค เข้ามาในร้านนะครับ สั่งอาหารเรียบร้อยนะ ก็ถ้าเราเลือกเมนูด้านหน้าเราก็ สามารถสั่งได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาสั่งที่โต๊ะก็ได้นะ แต่ผม ระหว่างรอผมก็ดูเมนูไว้แล้วนะครับ ก็สั่งเลยนะครับ ราคาเดือดมาก 672 บาท แพงกว่าข้าวซอยเมื่อกี้นะขนมหวานล้วนๆนะครับ เขาจะมีมุมด้านนอกด้วยนะ แต่ว่าก็ต้องจองคิวเหมือนกันนะ ตอนแรกเขาก็จะถามให้นะ แต่ว่าเหลืออีก3คิวก็เลยไม่เอาดีกว่านะมานั่ง โต๊ะเบอร์ 7ก็ได้นะครับ วิวโชว์รูมนะ ก็สวยอีกแบบนะครับผม โอเคนะ ร้านก็คนเยอะมากนะนี่วันที่ 4ละนะก็ยัง เป็นที่ร้านยอดนิยมอยู่นะครับ magokoro tea house นะครับ มีใจให้มัทฉะ เอ๊ะเป็นไง เดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่ของผมเป็น ยามาโบชินะครับ เป็นแบบใส่นม นี่ นี่อันนี้ก็จะมีเขาก็จะมีให้การ์ดบอก คุณสมบัติด้วย อันนี้ของผมเป็นยามาโบชินะครับนะข้างหลังก็จะมี
ยามาบุชิตะเกะ
นะแล้วก็มี stat ค่าของมันนะค่า stat ของมัน แล้วก็มีรสชาตินะครับผม อันนี้เขาจะบอกกลิ่นเหมือนอะโวคาโดนะครับแต่ผมใส่นมไปแล้วไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่าดูก่อน โอเข้มข้นนะอันนี้ขนาดใส่นมนะอันนี้ผมไม่ใส่ไซรัปด้วย อันนี้จะเป็นตัวคาตาคุรินะครับ กินอันนี้ก็จะรสชาติคล้ายๆวอลนัท นี่
แล้วก็ดอกไอเนี้ยไม่รู้จักชื่อดอกอ่านไม่ออก
นะครับ
ดอกอ่านไม่ออก
อันนี้ก็จะบางๆกว่าถ้าเทียบกับยามาโบชินี่ก็คือของยามาโบชินี่คือจะหนักกว่านะครับ โอเค ขนม
ไม่ถ่ายอินเสิร์ตขนม
นี่ ยูสุนี่อันนี้เป็นมัทฉะคาเฟ่นะครับ นี่เต็มเป็นชาเขียวนะ นี่มีถั่วแดงด้วยนี่ชิมชาเขียวอ่ะนี่มา เข้มข้นมากไอติมด้วย แนะนำไอติม ไม่มีวุ้นนี่แหละมีเจลลี่ชาด้วย ไอติมก็จะเข้าใจง่ายนิดนึงนะครับก็แต่ถือว่ารสชาติก็เข้มข้นอยู่นะถ้าใครไม่ชอบชาเขียวก็กินไม่ได้ นะครับแต่ว่า ก็โอเคนะเข้มข้นดีมากนะส่วนชาเขียวก็จะต้อง ใช้ความเข้าใจในการกินนิดนึงนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วย นะหรือไม่ก็บอกเขาได้ว่าให้เติมไซรัปเป็นน้ำตาลได้นะครับ ยูสุฮันนี่บี นะก็มีมะพร้าวแล้วก็มีฐานแครกเกอร์ด้านบนแล้วก็มีเค้ก ก็มีตัวไส้ยูสุด้านใน นี่เป็นแบบนี้ รสชาติก็จะ เปรี้ยวๆนะสดชื่นสดชื่นนะแล้วก็ได้ความหวานของมะพร้าว นี่ข้างในนี่ก็มีได้ ความเปรี้ยวของยูสุแล้วก็หวานๆของมะพร้าว โอเคแล้วแครกเกอร์ไม่ได้กิน ชิมก่อน
ไม่เข้า
นะก็ถือว่าโอเคนะตัด รสชาติชาเขียวได้นะก็สดชื่น เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน ยูสุฮันนี่บีท ดีๆ แล้วก็มีโซนด้านนอกนะโซนด้านนอกก็จะเป็นแต่งเป็นสวนญี่ปุ่นนะก็จะ ค่อนข้างสวยงามเลยนะไปถ่ายรูปได้นะครับเดี๋ยวรอคนน้อยๆก่อนเดี๋ยว ไปถ่ายโชว์ให้นะครับผม โอเคนะครับ ร้านเขาก็ค่อนข้างจะแบบเฉพาะกลุ่มนะเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะเพราะว่า ชาเขียวเขาเข้มข้นนะขนมอะไรก็จะแบบรสชาเขียวเข้มๆเลยนะครับ ก็ สายชาเขียวก็มาลองนะคนมาลองนะส่วนใครที่แบบอยากลองชาเขียวก็มาลองได้ส่วนที่ใครที่แบบไม่ชอบชาเขียวเขามีขนมเนี่ยพวกขนมในตู้เขาเป็นโลเป็นอะไรอะ ไอติมนมอะไรเงี้ยแล้วก็พวกยูสุอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าจะคนที่ไม่ทานชาเขียวก็น่าจะกินได้นะครับ นะแล้วก็น้องพนักงานก็ดูแลดีนะเป็นร้านที่คนเยอะแตกๆแต่ว่าก็ รับคิวได้ดีเหมือนกันนะรับคิวได้ดีอีกร้านหนึ่งนะเหมือนร้านข้าวซอยโซอีเลยนะครับก็โอเคนะครับร้านต่อไปโอ้